โรคไหลตาย ความตายที่คนตายไม่รู้ตัว โรคไหลตาย มีสาเหตุสำคัญคือ ภาวะร่างกายขาดแร่ธาตุโพแทสเซียม ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง ส่งผลให้หัวใจเต้นแรงขึ้น และเสียชีวิตในที่สุด ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคมี2ประเภท ได้แก่ การบริโภคอาหารที่มีพิษวันละเล็กวันละน้อย จนเกิดการสะสม และเป็นพิษต่อกล้ามเนื้อหัวใจ ปัจจัยต่อมา คือการขาดสารอาหารที่เป็นวิตามิน B1 อย่างรุนแรงเฉียบพลัน ทำให้คนที่แข็งแรงอยู่ดีๆ รู้สึกอ่อนเพลียและอยากนอน เมื่อหลับแล้วก็หัวใจวายตายเกือบจะทันที โดยโรคนี้สัมพันธ์ใกล้ชิดกับภาวะทุกขโภชนาการ และสุขนิสัยการกินที่ผิด กลไกการเกิดภาวะโรคไหลตาย อธิบายได้ดังนี้ โดยปกติแล้ว การเต้นของหัวใจคนเรานั้นเกิดขึ้นจากไฟฟ้า ซึ่งไฟฟ้าเกิดจากเกลือแร่ที่วิ่งเข้าร่างกายระหว่างเซลล์ตลอดเวลา โดยเกลือแร่ที่ทำให้เกิดไฟฟ้ามีหลายชนิด เช่นโซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม เป็นต้น ซึ่งต้องวิ่งเข้าออกที่เปรียบเสมือนประตู แต่ในคนที่เกิดภาวะไหลตายนั้น พบว่าประตูที่ทำให้โซเดียมเข้าออก เซลล์นั้นมีน้อยกว่าคนปกติ เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นแต่กำเนิด และเป็นสาเหตุในระดับเซลล์ คนกลุ่มนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เกี่ยวกับอาหารการกิน เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดการไหลตาย เกี่ยวข้องกับการเต้นระริกของหัวใจ ที่เราพบในคนไข้ไหลตายนั้น เกิดจากหัวใจห้องล่าง ซึ่งปกติเป็นปั๊มหลักคอยบีบเลือดไปช่วยเลี้ยงร่างกาย เมื่อประตูหัวใจห้องล่าง เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้มีการเต้นไม่สม่ำเสมอของหัวใจในห้องล่าง เกิดไฟฟ้ามากระตุ้นให้เป็นจุดเล็กๆ และแทนที่หัวใจห้องล่างจะบีบตัวโครมๆ เพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงร่างกาย ก็บีบตัวไม่ได้ และสั่นละลิกละลิก ทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายและสมองไม่เพียงพอ ภายใน 30 วินาที จะเป็นลมหมดสติ 4 นาทีต่อมา ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้น สมองก็จะตาย และภายใน 6-7 นาที ถ้ายังไม่หาย ก็จะเสียชีวิตในที่สุด อาการแสดงของภาวะเลือด และออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกาย และสมองไม่เพียงพอ คือเกิดการเกร็งตามแขนและขา หายใจเสียงดัง จากการมีเสมหะในหลอดลม บางรายปัสสาวะและอุจจาระราด เพราะสูญเสียการควบคุมของระบบประสาทโดยอัตโนมัติ ผู้ป่วยจะมีใบหน้าและริมฝีปากเขียวคล้ำ จากนั้นจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว หากไม่ได้รับการกู้ชีพที่มีประสิทธิภาพ หรือไม่มีการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นหัวใจให้กลับมาทำงานเป็นปกติ เพื่อหยุด BF ให้เร็วที่สุด แต่บางครั้ง BF ก็อาจจะหยุดได้เอง และผู้ป่วยสามารถรอดตายได้เช่นกัน แต่สมองอาจพิการถาวร หากขาดออกซิเจนเป็นเวลานาน การรักษาโรคไหลตายในทางแพทย์มี2วิธี ได้แก่การใช้ยาและการฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจ โดยในการให้ยานั้นขึ้นอยู่กับอาการโรคไหลตายว่ารุนแรงแค่ไหน หากรุนแรงมาก การใช้ยาก็อาจรักษาไม่ได้ผล และต้องใช้วิธีฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจเข้าไปในร่างกายแทน คนไข้ส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไหลตาย ในวันปกติจะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้น แต่ในวันร้ายคืนร้าย กล่าวคือ ในวันพักผ่อนน้อย ดื่มเหล้า หรือใช้สารเสพติด รวมถึงยาบางอย่าง หรือในวันที่ไม่สบาย อาจทำให้อาการไหลตาย เกิดขึ้น และเสียชีวิตกระทันหันในวันเหล่านั้น วิธีการรักษาที่ดีที่สุดคือ การฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจ เพื่อควบคุมการเต้นของหัวใจ ผู้ที่เคยตกอยู่ในภาวะไหลตาย สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ การดูแลหลังการรักษานั้นต้องหลีกเลี่ยงการกดบริเวณหัวไหล่ไหปลาร้าข้างที่ใส่เครื่อง เพราะอาจทำให้สายหัก ทางนี้ด้านอาหารการกินยังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คือหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อน รับประทานอาหารที่สะอาด ถูกหลักอนามัย และรับประทานอาหารที่ให้สารอาหารเพียงพอต่อร่างกาย โดยเฉพาะวิตามิน B ที่สำคัญ ควรรับประทานอาหารที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดอย่างสม่ำเสมอ เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ถั่วดำ ถั่วแระ เต้าหู้ เป็นต้น การปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะไหลตาย คือจับผู้ป่วยนอนราบ ระหว่างรอรถพยาบาล หรือรอคนมาช่วย ให้ประเมินผู้ป่วย หากพบว่าไม่หายใจ หรือชีพจรที่คอไม่เต้น ให้กดหน้าอกยุบลงราว 1.5 นิ้ว แล้วปล่อยให้คลายตัวเป็นชุด ในความถี่ราว 100 ครั้งต่อนาที โดยไม่หยุด จนกว่าจะถึงมือแพทย์ หรือจนกว่าผู้ป่วยจะรู้ตัว และไม่ควรเสียเวลาโดยไม่จำเป็น เช่น งัดปากคนไข้ด้วยของแข็ง เพราะอาจจะเป็นอันตราย และให้ระลึกเสมอว่า คนที่เป็นโรคไหลตาย อาจจะมีโรคอื่นของสมอง เช่น ลมชัก โรคหัวใจ ที่อาจเป็นเหตุให้หมดสติได้เช่นกัน